สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวิลด์แพลนท์ซึ่งประกอบไปด้วย WorldPlant ไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ที่นี่ครับ คือจังหวัดเชียงราย อยู่ที่บ้านสันทรายน้อยตำบลสันทรายอำเภอเมือง ที่นี่ครับเจ้าของสวนเขานั้นหลังจากเกษียณก็คิดว่าต้องทำด้านการเกษตร เพื่อเป็นการหล่อเลี้ยงชีวิตของท่าน และปรากฏว่าท่านนั้นเป็นคนเริ่มต้นในการปลูกทุเรียน และท่านก็มองว่าการปลูกทุเรียนนั้นจะเป็นการเกษตรที่มั่นคงสำหรับจังหวัดเชียงราย ที่จะทำให้เชียงรายนั้นสั่นสะเทือนด้วยการปลูกทุเรียน แต่ท่านนั้นเรียกกันว่าเป็นคนที่เชื่อทฤษฎีนะครับที่ดูจาก YouTube ดูอะไรกันมากมาย แล้วก็ไม่ยอมเชื่อว่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่มาใช้ง่าย และก็ทำให้ท่านนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างไร ท่านก็เพิ่งมาเจอ เป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกับผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรนะครับ ผู้ชำนาญการและผู้แนะนำผลิตภัณฑ์พร้อมทั้งเจ้าของสวนครับสวัสดีทั้ง3ท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมขออนุญาต เจ้าของสวนอย่าหาหนีผมไปไกล มีชื่อมีเสียงอย่างไรครับ
<laughs> ผมชื่อจรัญครับ
นามสกุลครับ
ปันตันครับ
ปันตัน มาก่อนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ผมเดิมนี้ก็เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับและก็เป็นทนายความ
ครับ
นะครับก็ เกษียณออกมาก็สวนอยู่ใกล้บ้านก็คิดว่าน่าจะ
ครับ
<coughs> มีอะไรกิจกรรมอะไรที่เล็กๆน้อยๆไม่หนักเกินไปก็คิดว่าน่าจะเป็นทุเรียนนะครับเพราะว่า
ครับ
Product ผลผลิตต่อไร่เนี่ยแต่คิดเป็นเงินนะทุเรียนมากกว่า
ดีกว่า
ครับ
แล้วตอนที่เราเริ่มปลูกทุเรียนครั้งนั้นนะครับ เรา ไปได้แนวคิดมายังไงถึงมาปลูกทุเรียนในจังหวัดเชียงราย
ก็มีความเชื่อว่ามันควรจะปลูกได้อะไรก็ปลูกได้ทั่วประเทศเนี่ย
ทั่วประเทศ
มันข้ามกันได้หมดอะแต่ทีนี้ จะต้องมีการพัฒนาว่ามันควรจะปรับปรุงยังไงอากาศมันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับอันดับแรกคืออากาศแล้วก็ทีนี้เราต้องใช้เทคโนโลยีหรือมี
อ๋อ
consult ดีๆ consult ดีๆมีที่ปรึกษาดีๆว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนี้และนะครับก็ประมาณนั้น
แล้วนี่ปลูกมาได้ยังไงครับเริ่มต้นปลูกทุเรียนเห็นข้างหลังนี่มีอยู่2ต้นนี่มันยังไงกันครับ
อ๋อเยอะจริงๆเยอะครับมันตายแล้วเหลือ2ต้น
ตอนนั้นปลูกไปกี่ต้นครับ
30ประมาณนะครับ30ต้นก็ปลูกไปตอนนั้นทำงานราชการอยู่
30ต้น ทำราชการและตอนนี้มันอายุกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ6นะครับ
6 ปีแล้ว
ครับ
เริ่มต้นให้ผลผลิตยังไงครับต้นนี้ฮะ
4 ปีเนี่ยเริ่มออกผลผลิตก็4 ลูก 5 ลูกนะครับก็ร่วงเราก็เพิ่งเห็นดอกทุเรียน
เป็นครั้งแรกเหมือนกันว่าของที่นี่ที่เราปลูก
ก็ดี เมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาเห็นก็เอ้ยก็ดีใจไงแต่ทีนี้มันไปต่อไม่ได้ไงมันมีลูกมีดอกมีลูกแล้วก็ร่วง
ครับ ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ตลอด
แล้วตอนนั้นแก้ปัญหายังไงครับ
ก็ใช้ยาทั่ว ยาในพื้นที่ทั่วไป
ในพื้นที่
ใช่
ที่เขาแนะนำกันมาก็ว่ากันไป
ใช่ใช่ใช่ YouTube ว่าไงก็ว่ากันไป
นะครับดูตาม YouTube เลย
ทำ YouTube อยู่
แล้วตอนนั้นเราคิดอย่างไรครับถึง มาใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอ
ก็มีคนมีมาแนะนำก็ท้าทายกันนะครับว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้าจริงเนี่ยผมก็จะใช้ทาง WorldPlant ก็บอกว่าอย่างนี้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 ตาม step ผมทำตามนั้น
อ๋อท้าทายกัน
ท้าทายกัน
ตอนแรกเชื่อไหมครับ
คือปกติผมจะไม่เชื่อผมเชื่อคนยากอาชีพของผมเนี่ยเชื่อคนยากมาก็มาลองกันนะใช่ไหมครับมาลองกันบอกว่า มันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็คุณเจี๊ยบก็ consult ตลอดว่า ไอ้ นาทีเนี้ยวันนี้อะไรเนี่ยเป็นเวลาหลายๆเดือนแล้วก็สุดท้ายมันก็มีดอก
ครับ
มีหางแย้มีจนถึงวันนี้
โอ้ผมต้องตัดภาพไปแล้วครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ ว่าตอนนั้นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเนี่ยนะครับได้ไปท้าทายกันยังไงครับช่วยบอกผมสักนิดนะครับว่าในฐานะที่ท่านบอกว่าท่านเป็นทนายและเชื่อคนยากไม่เชื่อใครง่ายๆท่าน ที่ปรึกษาตอนนั้นทำอย่างไรครับ
ค่ะ ก็อย่างช่วงที่เขาท้าทายกันก็คือบริษัทลงมาครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ และทีนี้ก็เกิดการท้าทายกันเกิดขึ้น เสร็จแล้วก็เลย ได้เชิญอาจารย์ศักดิ์ณรงค์
ครับ
ได้มาลงพื้นที่ว่าพื้นที่แบบนี้แล้วก็ต้นสภาพนี้ ดอกถ้ามีดอกมันจะอยู่ต่อไหม เพราะว่าอย่างที่พี่จรัญบอกว่าคือเขาทำออกดอกมาทุกปี แต่ว่ามันไปต่อไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ มันเกิดจากอะไรเงี้ย เราก็เลยได้มาคุยแล้วก็ มาแนะแนวทางให้ก็โดยแนวทางของอาจารย์ศักดิ์ณรงค์แต่ว่าพี่เขาจะโทรคุยกันตลอด
ครับ
คือแค่คุณเจี๊ยบเหรอ
ทุกช่วงในการพ่นทุกครั้งที่พ่นอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นที่เข้ามาจนถึงวันเนี้ยก็ยังคุยยัง
ครับ
ต่อเนื่อง
เรียกว่าติดตามอย่างใกล้ชิดท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์เรียกว่าต้องรับโทรศัพท์กันตลอดเวลา
ก็ แทบทุกครั้งที่พี่เขาจะพ่นยาก็จะโทรคุยตลอด
ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
ก็พอผลผลิตมันออกมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ก็
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ลุ้นจะตัดได้เมื่อไหร่จะตัดได้เมื่อไหร่
<laughs> อาจารย์ครับผมขออนุญาตนิดนึงอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ครับ
ครับ
อาจารย์ศักดิ์ณรงค์ครับตอนที่อาจารย์ศักดิ์ณรงค์มาดูครั้งนั้นน่ะและได้คุยกับท่านทนายเนี่ยนะฮะทนายจรัญเนี่ย
ครับ
ไม่ต้อง
เขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ผมมาเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย สภาพต้นมันเหลือง
ครับ
สภาพต้นยอดมันไหม้
อืม
จากการที่เราดูเนี่ยเราก็มองแล้วคือการจัดการ
ครับ
สวนทุเรียนปลูกที่ไหนก็ได้แต่อยู่ที่การจัดการ นะพอในเมื่อมีการจัดการแล้วมีผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยมาเข้ามาช่วยแล้วก็มีเทคนิคในการทำ บอกเทคนิคในการทำ ครั้งแรกๆเลยผมยอมรับว่าผมมองพิจารณายากมาก เพราะแกเป็นคนนิ่ง ไม่เคยพูดครับ
อ๋อ ครับ
พูดน้อยแต่แกก็พยายามที่จะฟังแล้วก็นู่นนี่นั่นแต่ผมอาศัยว่า เอาประสบการณ์สายตรงไม่ใช่เอาประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นนักค้าขายมาเข้ามา ทุกสวน
ครับ
ผมจะเอาประสบการณ์จริงจากที่ผมทำมาแล้วก็ ดิน อากาศน้ำ
ครับ
เป็นปัจจัยสำคัญผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นตัวช่วยเสริมกระตุ้นหนุนเสริมให้สภาพต้นมันดีขึ้น
อืม
นะเพียงแต่ว่าต้องใส่ช่วงนี้นะต้องทำแบบนี้นะก็ยังคุยกันในเรื่องของน้ำ พี่ทนายยังบอกว่าน้ำเยอะแต่ผมบอกว่าน้ำน้อยก็เถียงกันแล้วก็ขุดดินดูครับ
เออ
อ๋อ
ต้องลองให้ดู
คุณเลยคุณเลย
แล้วฮะ
เอาให้เห็นเลยว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆแล้ว
เออ
เออ
แกก็ยังยอมเปิด ยิ้มมาให้ทีนึง
เอา
เราก็มีความแล้วแสดงว่าเริ่มเปิดใจแล้ว
อืมครับ
นี่คือการก้าวแรกของการเข้ามาที่นี่
ครับ
แล้วเข้ามาครั้งแรกเลยสภาพต้นเล็กๆนี่จะเหลืองมาก
อ๋อ
ไม่ได้สภาพสี
ไอ้ตัวเล็กๆนี่อายุกี่ปีครับพี่ทนาย
นี่2 ปีครับ
2 ปีนะฮะ
ประมาณปี
ตัวเล็กนี่2 ปี
ประมาณนี้
อ๋อ2 ปีแล้วก็อันนี้ในเชิงที่พี่ปลูกมาเนี่ยนี่ดูจาก YouTube เหมือนกัน
YouTube ครับ
อ๋อนี่2 ปี เห็นว่าการดูแลของเรานี่ยังไงครับไอ้ต้นไอ้ที่มัน2
ครับ
ปีเนี่ย หลังจากอาจารย์ศักดิ์ลงแนะนำไปแล้วเมื่อก่อนหน้านั้นเราดูแลยังไง
ก็ปลูกก่อนครับปลูกก่อน
ปลูกก่อน
แล้วก็หาตัวช่วย
อ๋อไปปลูกลงไปก่อนเลย แล้วค่อยทำไปทีละ step
คือถ้าใครคิดว่าเอ้ยจะปลูกทุเรียนแล้วโอ้โหปัญหาเยอะจัง
อืม
มันผมว่าไม่ใช่มันต้องเอารากลงก่อนปลูกก่อน แล้วค่อยจัดการ
นี่ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับว่าเริ่มต้นลงมือทำก่อน
เริ่ม
แล้วเดี๋ยวบทที่2มันจะตามมา
ใช่ใช่
จะมีคนเข้ามาช่วยกันเองถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
มือขยันจะมาช่วยขยี้แล้วก็จะมาบอกผลิตภัณฑ์ดีๆกับเรา
ใช่ครับ
เอาละครับตอนนี้ผมขอถามนิดนึงเทคนิคที่อาจารย์ศักดิ์ลงแนะนำเรานะมันมีอะไรบ้างครับเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอโดยเฉพาะคู่หูก่อน WorldPlant ผงและก็ไคโตซานนั่นเราปฏิบัติยังไงกับสวนทุเรียนของเราครับ
ก็ พ่นใบนะครับให้ตรงเวลา นะครับอันนี้สองดินก็ต้องพ่นให้ตรงเวลาประมาณ3 เดือน4 เดือนนี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อรักษาดินก็ให้เอาให้ดินให้ดีแล้วก็น้ำ นี่สำคัญที่สุดนะฮะน้ำแล้วก็พยายามดูสังเกตผมก็มาทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นตรงนี้นะว่าใบมันยังไงนี่เคลื่อนไหวยังไง ใบมีจุดมีลายมีอะไรไหม
ครับ
นะครับก็ช่วงนี้อาจจะต้องคือถ้าปล่อยทิ้งเนี่ยไม่โอเค
ตอนนี้เราเริ่มใส่ใจบทที่3ที่4แล้ว
ใช่ คือจะทำทุเรียนเนี่ยต้องเดินดูตลอดนะแต่เราจะบอกว่าไอ้ทุเรียนนี่มันจะเหมือนปลูกมะม่วงอ่ะไม่ใช่
ครับ
ครับอย่างนั้นตายแน่นอน
อ๋อเราคิดว่าการปลูกทุเรียนเนี่ยก็คงคล้ายกับมะม่วง
ไม่ใช่
ถ้ารากลงแล้วเนี่ยปล่อยมันตามใจได้
ครับนั้นก็ตายแน่นอน
ตายแน่นอน
เพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นปลูกมะม่วงมาก่อน
อ๋อนี่ปลูกมะม่วงมาก่อน
ครับแล้วก็ล้มออกไป
ครับ
นะครับ
รู้เทคนิคว่าเราต้องใช้ตามเป็นระยะเวลาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เรารู้วิธีการใช้แล้วนะว่าตั้งแต่ระยะเวลาเท่านี้เท่านี้นะครับ
ครับ ครับครับ
ถามจริงๆนะครับหลังจากใช้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราเห็นว่าไปท้าทายกันไว้เนี่ย เรารู้สึกว่า เรากำลังท้าทายกับความจริงอย่างไรครับว่ามันผลที่มันออกมาเนี่ยเป็นความจริงอย่างไรบ้างช่วยบอกพี่น้องผองเพื่อนด้วยครับว่าการเริ่มต้นบทที่1บทที่2ที่3ของเราเป็นอย่างไรบ้างครับในขณะนี้
ก็พิสูจน์ได้นะครับว่าใช้คู่หูเนี่ยนะครับ ตามที่ consult ทำที่ปรึกษาได้แจ้งไว้เนี่ยตรงตามเวลานะครับ ออกผลผลิตจริง นะฮะถ้า 5-6 ปีแล้วนะฮะออกผลผลิตจริงก็การพ่นวิธีพ่นก็มันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่อง
ครับ ครับ
ไม่ใช่พ่นทั่วไปมันจะพ่นตรงนั้นตรงนี้อะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็สองต้นนี้นะ ผมไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเลย ใช้ คู่หู
ครับ
นะครับแล้วก็คู่หู
หญิงเกษตร
ครับหญิงเกษตรหญิงเกษตรด้วย
หญิ งเกษตรด้วยนะฮะ
ครับ สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคืออะไรรู้ไหมฮะ ประหยัด ใช่ไหมครับ ประหยัด และก็ปกติเราจะพ่นยาโอ้โห ตั้งหลายหลายหลายยี่ห้อหลายนั่นหลายนี่ใช่ไหมแต่นี่
ครับ
สองอย่างใช่ไหมครับสองอย่างและอีกอย่างก็คือทางดินก็จบ
ทางดิน ครับ
ไม่แพงนะ
ไม่แพงด้วย
ไม่แพง
โอ้โหนี่ก็คือ ไม่ธรรมดาจริงครับสำหรับความรู้ที่ท่านทำแต่ละบทละบทไม่เหมือนกันท่านบอกว่าการเกษตรนั้นมันต้องเริ่มปลูกซะก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยหาคำตอบไปเรื่อยๆสุดท้ายครับจากการท้าทายกันก็ได้รับคำตอบบทที่3บทที่4และบทที่5ไปเรื่อยๆเพราะแต่ละครั้งแต่ละตอนนั้นมันไม่เหมือนกันแต่ท่านก็บอกว่ามันมีข้อสรุปที่มาก่อนที่จะถึงบทสุดท้ายก็คือท่านเห็นผลผลิตแล้วถ้าพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายกำลังดูเทปนี้อยู่นะครับคลิปนี้อยู่ก็รู้นะครับว่าถ้าท่านมาเยี่ยมเยียนเนี่ยมาหาความรู้จากท่านทนายมาปรึกษา
เชิญเชิญเชิญ
เชิญเลยนะครับที่บ้านสันทรายน้อย
ซอย6
ซอยไหนฮะ
ซอย6
ซอย6นี่หมู่อะไรครับเนี่ย
หมู่2
หมู่2เข้าจากปากซอยมาลึกไหมฮะ
100 เมตร
100 เมตรนะครับมาหาพี่ทนายจรัญนะครับแล้วท่านก็จะได้รับนะครับสิ่งที่ดีๆในการบำรุงดูแลรักษาพืชพันธุ์ของท่านทั้งหมดในสวนในวันนี้นะครับแม้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านทนายเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ไปพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านครับที่มาให้พลังแก่เกษตรกร เรียกว่าสามารถเป็นพลังบวกต่อไปเรื่อยๆให้กับเกษตรกรท่านอื่นพี่ทนายอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับกับพี่น้องที่กำลังเริ่มปลูกทุเรียนแบบเรา
ก็ให้ลองนะครับคือยังไม่ต้องเชื่อ แต่ให้ลองนะครับ ศูนย์จำหน่ายในเชียงรายก็มีแล้วใช่ไหมครับคือ ไม่ว่าจะเป็นยางพาราไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ลำไยใช้ได้หมดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งพืชสวน ให้ลองกันพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับและให้ลองว่าใช้เฉพาะ สิ่งที่ได้ก็คือ มันเป็นปลอดสารนะฮะปลอดสารอันที่สองก็คือผลผลิตมันก็น่าจะเพิ่มขึ้น อันที่สามก็คือ คนที่ทำงานด้วยอาจจะมีความรู้สึกสบายใจ อันที่สี่ก็คือประหยัดครับ รับรอง
ครับ
คือไม่ต้องไปซื้อยาอะไรเพราะว่าพืชนี่มันต้องใช้ยาอยู่แล้ว นะครับก็ประมาณนี้ครับ
โอ้โหท่านที่เคารพครับและผมขออนุญาตให้เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับรู้ว่าความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเกษตรนั้นจากผลิตภัณฑ์ดีๆมีจริงวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านและเราขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าครับจะมาติดตามทุกๆสวนที่เริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้ลาไปก่อนครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
WorldPlant หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
<laughs>